เพลงพื้นบ้าน สี่ ภาค ภาคเหนือ
เนอเจ้าปัญหาตัวกะหาละปันหิตัวกะหิจะไปเมาขี้จี้ฮักษาไว้ฮือภัยอู้ยังตัวจะไปถูกจะได้ละปะบะตันสับใหม่กับเปิ้นเหียพ่องละมีเงินแต่แต่ยังบ่ได้สบายมันนุ่งบ่ได้นุ่งเปิ้นยองบ่ได้ยองจะเอาไปเทียบกับสมัยตะก่อนมันจะไปใจใด จะได้ บ่เดียวเป็นสมัยนี้มันละจะเข้าสั่งความผู้จักเปื้อนจักฝูงกันละจะกินมาสมัยปู่ลุงหมู่เปื้อนหมู่ฝูงไผจะพอหน้า
ภาคอีสาน
แม่ครู่เปิดให้แล้วบัดนี้อ้าว แม่หันหน้าไปทางอันท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมทั้งบ้านตอนนี้โอ้ยเขามาเบิงหลายแห้งค่ะอยากเบิงแม่บุญสวงตะว่านนี่นะคะเพิ่นว่า
โอ้ยมาสร้างว่าแท้
นะคะ อ่ะมื้อนี้ได้เบิงสมใจแล้วค่ะพี่น้องเนาะแม่ครู่บุญสวงสิล่ำให้เป็นขวัญหูขวัญตาเด้
ฉันเที่ยวจังหวัดอุดรฉันเที่ยวจังหวัดอุดรไปทัศนาจรมาเชียงอีกคนไปดูกระดูกของคน
อบัดนี้
ไปดูกระดูกของคนละพิพิธภัณฑ์สถานที่ ไปดูละมออะไรชั้นดีนับพันพันปีที่บ้านเชียง น้องประจักษ์นี่เป็นแดนลุ่งเรืองเป็นสีแก่เมืองเรียกเดือนสุขาท่านนายกได้พัฒนาเป็นแดนสุขาที่เสื่อมส่งท่านนายกท่านได้ตกลงได้เสริมส่งจอจ้องทำเสริมส่งจอจ้องทำ
ภาคกลาง
พี่น้องทั่วหน้าเชิญหันมาฟังนิดนะเริ่มปลดล็อกโควิดนะท่านอย่าเพิ่งวางใจ แม้จะเริ่มคลี่คลายอย่าไว้ใจนะท่านจ๋าป้องกันไว้ก่อนเถิดนาดีกว่าไปแก้ไข เทวดาปกปักเอ่ยให้ชาวไทยที่รัก ทุกท่านตลอดปลอดภัย
ภาคใต้